รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
One man, two men. One woman, two women. One fox, two foxes. One sandwich, two sandwiches. One boy, two boys. One girl, two girls. One tooth, two teeth. One sheep, two sheep. One fish, two fish. One baby, two babies. One puppy, two puppies. One toy, two toys. One mouse, two mice. One pen.
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะครับหกทับหนึ่ง หกทับสอง แล้วก็หกทับสาม นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำรู้จักเกี่ยวกับคำนามและก็คำกริยากันก่อน คำนามนะครับ เป็นคำที่แทนชื่อคน สัตว์ หรือสิ่งของต่างๆนะครับ ที่สามารถนับได้หรือนับไม่ได้นะครับ อันนี้คือคำนาม ส่วนคำกริยานะครับ เป็นการกระทำชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ในคำศัพท์จะมีคำว่า v อยู่ตามหลังนะครับ ในวงเล็บนะครับ ส่วนคำนามจะเป็นตัว n นะครับ ที่อยู่ตามหลัง ในวันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับหลักการเปลี่ยนเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรารู้จักคำว่าเอกพจน์กันก่อน เอกพจน์คือ singular นะครับ ซึ่งแปลว่าหนึ่งนั่นเอง พหูพจน์นะครับ แปลว่า plural นะครับ นั่นคือ สอง มากกว่า สอง ขึ้นไปนะครับ ในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับหลักการเปลี่ยนนะครับ ว่ามีอยู่ สี่ห้า หลักการด้วยกัน คำนามทั่วไปนะครับ เราสามารถเติม s ตามหลังได้เลยนะครับ เช่นคำว่า pen นะครับ pen ปากกาหนึ่งแท่งนะครับ ถ้าเกิดว่าปากกาสองแท่งหรือมากกว่าสามแท่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เราแค่เติม s ตามหลังนะครับ เป็น pens นะครับ one pen two pens นั่นเองนะครับ แค่เติม s ตามหลังนะครับ อันนี้คือคำนามทั่วไปเราเติม s ได้เลย อย่างแรกนะครับ คำนามที่ลงท้ายด้วย s s s c h s h x นะครับคำนามต่อไปนี้นะครับ ที่ลงท้ายด้วยคำเหล่านี้นะครับ ให้เราเติม es ตามหลังได้เลย เช่นคำว่า glass glass ที่แปลว่าแว่นตานะครับ ถ้าเกิดว่ามีแว่นตาสองอันขึ้นไปก็เติม es ได้เลยนะครับ เป็น glasses นะครับ glasses ตัวอย่างเช่น Grandpa can't find his glasses. Grandpa can't find his glasses. คุณตานะครับหาแว่นตาของเขาไม่เจอนะครับ glasses ในที่นี้อาจจะเป็นแว่นตาของเขา ตัวอย่างข้อที่สองนะครับคำว่า sandwich นะครับ ลงท้ายด้วย ch นะครับ ลงท้ายด้วย ch ดังนั้น sandwich หนึ่งอัน เราก็ใช้คำว่า sandwich ถ้า sandwich หลายอัน เราก็เติม es ไว้ด้านหลังนะครับ เป็น sandwiches นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ How many sandwiches do you have? How many sandwiches do you have? คำถามนี้นะครับเป็นการถามว่าเธอมีแซนด์วิชกี่อันหรอนะครับ เธอมีแซนด์วิชจำนวนกี่อัน หลักการข้อที่สองนะครับคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก f จากและ fe นะครับเป็น v เสียก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเติม es ตามหลังได้เลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักการข้อที่สองนะครับคำนามที่ลงท้ายด้วย f fe นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก f fe เป็น v นะครับ แล้วก็เติมด้วย es นะครับ ตัว v ในที่นี้อ่านว่า v v นะครับ v นั่นเองนะครับ อย่างเช่น wolf นะครับ wolf ที่แปลว่าหมาป่า W O L F wolf หมาป่านะครับ ลงท้ายด้วย f นะครับ ดังนั้นเราเปลี่ยนจาก f เป็น v แล้วก็เติม es เป็นหมาป่าหลายตัวนะครับ wolves นั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือมีดนั่นเองนะครับ นั่นคือ knife K N I F E นะครับ knife นะครับ ไม่ได้อ่านว่า knife นะครับ ซึ่งคำนี้นะครับลงท้ายด้วย fe นะครับ เราเปลี่ยนจาก fe เป็น v นะครับ แล้วก็เติม es นะครับ เป็น knife นั่นเองนะครับ knife นั่นเองนะครับ เป็นมีดหลายอันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น the wolf take care of Mowgli หมาป่านะครับดูแลเมาคลีนั่นเอง หมาป่าหลายตัวนะครับ ดูแลเมาคลีนั่นเองนะ ข้อที่สามนะครับคำนามนะครับที่ลงท้ายด้วย y นะครับ มีอยู่สองแบบด้วยกัน แบบแรกนะครับคำนามที่ลงท้ายด้วย y ก่อนหน้า y เป็นสระ สระในที่นี้มี ห้า อย่างด้วยกันนะครับ a e I O U นะครับ ให้เราเติม s ได้เลยตามหลังนะครับ เช่นคำว่า toy toy ที่แปลว่าของเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าของเล่นหลายอัน เราแค่เติม s ด้านหลังได้เลยเป็น toys นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าด้านหลังของ toy จะเป็น y นะครับ ก่อนหน้า y เป็นตัว o นะครับ ตัว o นั่นก็คือสระนั่นเอง ให้เราเติม s ได้เลย ตัวอย่างที่สองนะครับ ง่ายๆ เช่นคำว่า key key K E Y key ที่แปลว่ากุญแจนะครับ ก่อนหน้า y เป็นสระนั่นคือตัว e นะครับ ให้เราเติม s ได้เลยนะครับ เป็น keys นั่นเอง เป็นกุญแจหลายดอก สองนะครับ ข้อสองที่เขาบอกว่าก่อนหน้า y เมื่อกี้ก่อนหน้า y เป็นสระใช่ไหมครับ แต่นี่ก่อนหน้า y เป็นพยัญชนะนะครับ ซึ่งพยัญชนะในที่นี้ก็คือคำที่นอกเหนือจากสระ a e i o u นั่นเองนะครับ ก่อนหน้า y เป็นพยัญชนะให้เราเปลี่ยน y เป็น i และเติม es เสียก่อนนะครับ เช่นคำว่า baby baby นะครับ ลงท้ายด้วย y แต่ก่อนหน้า y เป็นตัว b นะครับ ก่อนหน้า y เป็นตัว b เราต้องเปลี่ยนจาก y เป็น i นะครับ แล้วก็เติม es เป็น babies นั่นเองนะครับ ที่แปลว่าเด็กหลายคนนั่นเอง ตัวอย่างที่สองนะครับ คือ puppy puppy แปลว่าอะไรครับ puppy แปลว่าลูกหมานั่นเองนะครับ ลงท้ายด้วย y ก็จริงนะครับ แต่ก่อนหน้า y เป็น p นะครับ เป็นพยัญชนะให้เราเปลี่ยนจาก y เป็น i นะครับ แล้วก็เติม es นะครับ เป็น puppies Puppies แปลว่าลูกสุนัขหลายตัวนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำที่ลงท้ายด้วย y ก่อนหน้า y เป็นสระนะครับ เช่นคำว่า Miss Patty went to Korea three days ago. Miss Patty went to Korea three days ago นะครับ เห็นไหมนะครับ three days สามวันนะครับ สามวันที่แล้ว เห็นไหม s นะครับ มี s อยู่ตามหลัง days นั่นเองนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจาก y เป็น i ตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของเอ่อเปลี่ยนจาก y เป็น i นะครับ นั่นก็คือ Mom like to tell bedtime stories. Mom like to tell bedtime story นะครับ แม่เล่าเรื่องราวมากมายนะครับ ในช่วงก่อนนอนนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับ ไปขยับไปที่ข้อที่สี่กันบ้างนะครับ ข้อที่สี่คำนามทั่วไปนะครับ เปลี่ยนรูปไปเลยนะครับคำนามทั่วไปเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับ นามหนึ่งอย่างแบบอื่น นามสองอย่างก็แบบสองอย่างนะครับ ก็แบบอื่นนะครับ เช่นคำนี้นะครับคำว่า foot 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 แปลว่าเท้านั่นเองนะครับ football เห็นไหมเราต้องใช้อะไรในการเล่นครับ ใช้เท้าในการเล่น foot ถ้าเกิดว่าขาหนึ่งขาเขาเรียกว่า foot นะครับ แต่ถ้าขาหลายขานะครับ เราเรียกว่า feet F E E T เห็นไหมนะครับ foot กับ feet มันต่างกันเลย มันเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ mouse mouse Mickey Mouse นั่นเองนะครับ mouse mouse แปลว่าหนู ถ้าหนูหลายตัวนะครับก็คือ mice mice M I C E mice แปลว่าหนูหลายตัว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ man M A N M A N man แปลว่าผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ชายหลายคนคือ men นะครับ ผู้หญิงก็เช่นกันนะครับ ผู้หญิงหนึ่งคน woman woman นะครับ W O M A N woman นะครับ ถ้าผู้หญิงหลายคนก็เป็น W O M E N อ่านว่า women นะครับ ไม่ใช่ woman นะครับ women อ่านว่า women นะครับ เป็นผู้หญิงหลายคนนะครับคำศัพท์นะครับเหล่านี้นะครับเขาเปลี่ยนรูปไปเลย ตัวอย่างเช่นนะครับ I saw four mice in the garden. I saw four mice in the garden. ฉันเห็นนะครับ หนูสี่ตัวอยู่ในสวนนะครับ ฉันเห็นหนูสี่ตัวอยู่ในสวนเห็นไหมนะครับ uh, I saw I saw S A W นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ครูสอนไปนะครับ เรื่องกับ past simple tense นะครับ I saw saw เป็น verb ช่องที่สองของ see นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ tense ที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ขยับไปที่ข้อที่ ห้า กันบ้างนะครับ ข้อที่ ห้า นะครับคำนามนะครับบางตัวนะครับไม่ต้องเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเดะเลยนะครับ singular แบบไหน plural ก็แบบนั้นนะครับ เช่นคำว่า sheep S H E E P sheep sheep ที่แปลว่าแกะนะครับ แกะหนึ่งตัวเขาเรียกว่า sheep แกะหลายตัวก็ sheep เหมือนกันเหมือนเดิม S H E E แล้วก็ P ไม่ต้องเติม S ให้มันนะครับ เป็น sheep เหมือนเดิมนะครับ ก็แปลว่าแกะหลายตัว ตัวอย่างตัวอย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือ fish นะครับ fish ที่แปลว่าปลานะครับ F I S H นะครับ ลงท้ายด้วย S S ก็จริง แต่คำนี้นะครับ ไม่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 
เออออกมาออกมาออกมาเรียบย
เกี่ยวกับหลักการข้อที่สองนะครับ fish ปลาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าปลาหลายตัวก็ F I S H เหมือนกันนะครับ fish เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นปลาหลายตัวนั่นเองนะครับ ตัวอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ deer นะครับ D E E R deer ที่แปลว่ากวางนะครับ กวางหนึ่งตัวเขาเรียกว่า deer กวางหลายตัวเขาก็เรียกว่า deer เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ Moose like to swim to lake in the summer. Moose like to swim in the lake in summer นะครับ กวางมูสชอบไปนะครับว่ายน้ำที่ที่บึงนะครับในช่วงซัมเมอร์มูสก็เช่นกันครับ จะมีอีกคำศัพท์หลาย ๆคำศัพท์นะครับที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนศึกษาเองนะครับ แล้วก็ทำใบงานให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดที่ครูสอนนะครับในวันนี้นะครับเกี่ยวกับหลักการเปลี่ยนรูปเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์นะครับ How to change singular noun to plural นั่นเองนะครับ อยู่ดีๆ เราไม่สามารถเติม s ได้เลยคำนามนะครับ บางตัวเราจะทำให้เป็นหลายอย่างนะครับ เราไม่สามารถเติม s ได้เลยนะครับ เราต้องดูหลักการ สี่ห้า ข้อที่ครูยกตัวอย่างไปสักครู่นี้นะครับ ศึกษาไว้นะครับ แล้วก็ทำใบงานที่ครูให้ไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
だんだん近づいてくる、だんだん近くなる。